สวัสดีค่ะ มื้อนี้นำเสนออีกหนึ่งเมนูแซ่บๆ ที่หลายคนชื่นชอบค่ะ นั่นก็คือขนมจีนน้ำยาแกงไตปลานั่นเองค่ะ แกงไตปลาเข้มข้น กินกับขนมจีนเส้นเหนียวนุ่ม แล้วก็โรยพริกป่นมานำค่ะ กินกับผักสดค่ะ ผักสดก็ตามที่เฮาชื่นชอบเลยเด้อค่ะ ในคลิปนี้เป็นสลัดกรอบๆ ค่ะ เป็นอีกหนึ่งเมนูแซ่บที่หลายคนชื่นชอบเลยนะคะ สำหรับคนที่ชอบรสชาติจัดจ้าน รับรองว่าถูกใจแน่นอนค่ะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับเมนูแซ่บๆ ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ